อ่ะรีวิว Msx 125 กับ อีป๊อบน้อยเด้อ คันนี้จอดข้ามปีแล้วเนี่ย แบตเตอรี่อ่อน แต่ก็ติดง่าย เครื่องดีเครื่องเดิม แห้งๆ แห้งๆเลยครับ คันนี้ไม่มีเบรกเอ้ยไม่มีเบรกหน้าเบรกหลัง ไม่มีไฟเลี้ยวหลัง ไม่มีแต่นะครับ แต่ระบบไฟน่าจะติดอยู่ ระบบไฟเลี้ยวอะ ระบบไฟเลี้ยวเนี่ย อันนี้เป็น เลสนะครับซูซูกิเลส แบตเตอรี่อ่อน แบตเตอรี่อ่อนชาร์จเท้าติดครั้งเดียว คันนี้ระบบไฟติดหมดครับ สวยครับคันนี้สี 2K นะครับ เก็บงานมาหมดแล้วครับ ทั้งนอกทั้งใน เครื่องก็แจ่มๆเลยครับ อันนี้ก็เครื่องแจ่มนะครับ มีเสียงนี้ดังนิดนึง ประมาณนี้ครับ เครื่องดีทั้งคู่ครับ คันละ12,000ครับ ยกคู่20,000ไปเลย ตามนี้ครับ